อาลัยดีเจโกกรีนเวฟ 104.5 ตกโรงแรมย่านสุขุมวิทเสียชีวิต เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบ2มุมให้ฟังกันเช่นเคยนะครับ หลายคนเนี่ยคงเคยได้ยินเสียงดีเจโกเนาะดีเจที่เขาอยู่กรีนเวฟและชอบยิงมุกคือสร้างความสนุกสนานให้ฮาให้พวกเราตลอดนะครับผมคนหนึ่งก็เป็นคนฟังนะครับ ก็เหตุการณ์เนี้ย ก็ยังไม่แน่ชัดนะว่าเกิดจากสาเหตุอะไรแต่ว่าตกลงมาจากโรงแรมชั้น10ซึ่งเป็นดาดฟ้าชั้น10ชั้น11นะครับและสถานที่ที่ตกลงมาเป็นบ้านคุณหมอท่านหนึ่งและเขาก็บอกว่าเมื่อ10ปีที่แล้วเนี่ยเคยมีเหตุการณ์นี้คนตกลงมาจุดนี้จุดเดียวกันเลยก็ไม่รู้เป็นอาถรรพ์อะไรหรือเปล่านะซึ่งเป็นพนักงานของโรงแรมนะครับก็ตกลงมาเมื่อ10กว่าปีที่แล้วซึ่งคุณหมอแจ้งมาเขาไม่อยู่บ้านนะลูกเขาอยู่ที่เป็นทนายเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นซ้ำเนาะอันนี้มันอยู่ที่ความเชื่อนะก็เจ้าหน้าที่ก็อาจจะต้อง ดูหลักฐานดูวิเคราะห์ต่างๆก่อนว่าสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับก็ ถ้าเป็นอุบัติเหตุเนี่ยอาจจะขึ้นไปดาดฟ้าแล้วพลัดตกลื่นลงมาหรือว่าอะไรใดๆนะคุณหมอแจ้งว่ามันเคยมีสิ่งของเนี่ยตกลงมาเรื่อยๆอยู่แล้วด้วยเนาะเคยแจ้งให้แก้ไขแล้วแต่ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้านะคุณหมอก็แจ้งมาแบบนี้เนาะ เราคิดยังไงก็ไม่แน่ใจนะยังไงขอให้ระวังแล้วกันครับไม่ว่าจะไปที่ไหนอาถรรพ์หรือไม่อาถรรพ์นะ ถ้าเราระมัดระวังนะก็ความเสี่ยงก็จะน้อยลงเสมอนะเป็นห่วงทุกคนนะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้เลย เนาะขอแสดงความเสียใจด้วยกับทุกท่านอีกทีนะครับก็ขอให้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆอีกแล้วกันเนาะ